เพราะว่าทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับก็จะยกให้แก่ชุมชนบริหารจัดการเองและเป็นแหล่งเรียนรู้
แก้มแดง
ด้วยครับ
โดนอะไรมา
เออไม่รู้
โดนอะไรมาวะ
ยุง
ยุงเกลียดนะ
นี่ปวดฉี่ ไอ้แย่ ฉี่ไหม แต่แป๊บนึงก็ได้ ก็จะดูให้ไม่เกลียดไม่ เออ ไม่ให้เกียรติ ไม่เกลียด
เอาแล้วไง
เฮ้ยไหน lock screen challenge น่ะ
เออโชว์เลย
เร็ว lock screen
มันไม่มีอะไรอ่ะเราทุกคนผิดหวังอ่ะ
เอาของเราไปว่าเดี๋ยวเรา cap ให้
เห็นหงหยกลงไหม
เอาของเราว่า
ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
หงหยกก็ไม่มีอะไรนะ
ไม่น่าจะไม่มีอะไรแต่เวลา
แต่เวลา
มีเวลามี something
เลยเอ้ย
ผมคือเราก็รอนึกว่า23 22จะมา
ไม่มาเลยอ่ะ
หลับมันโน
มันต้องนาน22 23มาแล้วใช่ไหม
เออแต่23 22ต้องมาไม่
ไม่มานอนหลับแล้ว
มาบอกจะนอนแล้วนะ
จบแล้ว
เอารูปผูกจุกมาลง
มีปัญหาแล้ววะ มีปัญหาน
ายเป็นหัวหน้าทีมเรา เรารักนาย
เราอะดูแลทีมดีเดินขึ้นก็เดินขึ้นก่อนเดินลงก็ลงก่อนไม่รอ
เดี๋ยววันที่6นะเลือกทีมเอาไอเบบีนะ
ได้
จับดี
ไปไปหมด
ไปหมดนะ
โยน
นี่ไปปะ
พี่หยาน
ไป
จริงปะเนี่ย
จริง
ถ้าอยู่ทีมนันอะ
ถ้าพออยู่ทีมนัน
รู้ผลตั้งแต่จับฉลาก
คือพี่รู้ผลแต่พี่อยู่ทีมใคร
เกมไหนที่เป่ายิงฉุบไม่ต้องเป่านะ
ยังไม่แน่ใจ
เออเดี๋ยวมาเดือนหน้าเออถามดิ
ไม่ใช่แฟนเพื่อนเพื่อน
ถามพี่ถามแล้ว
about Irene ไอ้ยา ask for Irene
อ่ะอาร์ค
Miss you
แย่
ดูทันดูทันดูทัน
สดิ้งอ่ะ
นิ่งมากเลยวะ ใช่เหรอ
แล้ว
ให้ไอรีนชวนเล่นเกมเลย
Chinese ลู
Chinese ลูโยเกมอ่ะ Chinese ลู
เกมอะไรอ่ะ
กินเหล้า
Ask นัน to join
เราไม่กินอยู่แล้วอ่ะ ทุกคนก็รู้เราไม่กินเหล้า
รู้ดีเลยแหละ
กินแต่ชาผลไม้
อะไรวะเดี๋ยว
ตังไม่ทันวันนี้ อันนี้คือจุกอยู่
งงด้วย
คืออะไร
ผ่าน
เล่นอะไรปรึกษา
พี่เพิ่งกดอะไรบอก
รัวใหญ่
ปกติจะรอไปก่อนแล้วใช้ได้จริงวัน
วันนั้นในคลิปอ่ะ
ดีมาก
เปิดดูคลิปไงเปิดดูคลิปปุ๊บเสียงแบบเสียงชัตเตอร์
เสียงฉันเอง
ชัตเตอร์พี่พึ่ง
โหดมากตอนนั้นวันที่เรียนวันอาทิตย์ หงหยกเป็นไร
คือ
เป็นตั้งแต่วัน
เป็นมานานแล้ว
วันอะไรที่ screen test
วัน screen test คราวที่แล้ว
เป็นอาทิตย์อ่ะ
ช่วงนี้ alert มากไม่รู้กินอะไรเข้าไป
วันนี้ก็คึกนะ
เต้นเต้นเกาหลีอะไรไม่รู้กระมุก
จะตกบ่อ
จะตกบ่อน้
ไม้หักก็
จะตกบ่อ
นิวใจเย็นนะลูก
คือกลัวมากเป็นห่วงว่าจะตกสักวันช่วงนี้คึกมาก
คือจริง
ดูแลนิดนึง ดูแลดี
ดูแลไม่ไหวคือขนาดนั้น
คือจนแบบทำไม่รู้จะช่วยยังไง
ดูแลนิดนึง
ใช่ใช่
เหนื่อยมาก
ของ พลังงานเยอะไงเหลือเยอะ
เออใช่นะดูพลังงานเหลือ
ดูอะไร
เฮ้ยนางเล่นนี่ได้นะ
คลิกอะไร
อ่าใช่
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดวันนี้แบกมาเองนะจ๊ะ
คีย์บอร์ด
เออวันนี้แบกมาเอง
แล้วถ้าแบ่งแมนมาเข้ากับชุดสุด
จริง
เด็กช่างที่ไหนเลย
อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย
ๆจะยกฟาดใคร
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งถ่าย
เอาคนอื่นมาพร้อมกันมั้งดิ
ไม่เขานัด11:30ใช่ป่ะบีมา11:30คนเดียวของโยมาเที่ยงเกือบเกือบครึ่ง แนนมาเกือบบ่ายโมง
เอาแล้วคนอื่นเออ
ที่เหลือ คนหนึ่งก็มาเกือบเกือบบ่ายโมงอะของโยมาคน